ว่าเอาไปเก็บเหรอได้สองใบอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ไปฝากใบนึง โอเค
อ้าว ได้มาอีกใบหนึ่งสุ่มสิ โธ่รออะไร สุ่มเลย คนนก เอาอะไรดีวะด้วงซามูไรด้วงแล้วกันด้วงนะ นะ 5 4 3 2 10
เด้งไหม
ซามุไร
ดู
บอสก็ยังไม่ได้ถึง
เข็ด เข็ดจากไอ้นี่ไงลดไล่ 0.5%โหไม่แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยว่ามันลด
วิไข่ม่วง มีคนเปิดได้ไข่ม่วง
โดนบีบเหมือนไข่
พี่จอนไข่
เขียวเลย
ม่วง
ม่วง
อะไรเหรอ
พี่จอนไข่ม่วง
ได้หมูดักมา
ไข่ม่วง พี่จอนไข่ม่วงเหรอ
อืมจอนมีไข่ม่วง
พี่จอนไข่ม่วง
เธอเห็นแค่คุณ
อยู่ไป
ตายเลยดูไข่ม่วงอะ
ล่าง
มันเข้าตา
จอน พี่จอนไข่ม่วง
หนุ่ยข้องใจหนุ่ยก็ต้องขอพี่จอนดูแล้วล่ะ
พี่จอนไข่ม่วง
ก็ทำอะไรได้อะไรนะ
ไหนมันไส้ด้วยดิแหละเอาแมวไปซื้อนี่
พี่ใจเย็นพี่พี่อย่าวู่วามพี่
โอ้โหแมวเยอะเกินระวังจะซื้อได้แบบการันตีนะพี่จอน
แต่ว่ามี
การันตียังเนี้ย
แมวไม่ถึงหลักร้อยใช่ไหม
ด้วงนะเพื่อความสบาย ได้หมดแหละตัวไหนก็ได้ดีเหมือนกันหมด
คอนเทล่าครับซ้ายอะ Chamber of the Sage
เทมเปอร์ เอ ก็
แบบนี้ระบาย
มันต้องทีละใบแล้วแหละต่อดูจำนวนก่อน
<laughs> ใบสุดท้ายครับ
มันต้องทีละใบแล้วต่อดูจำนวนก่อน
มิมไหมพี่มิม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 
เมมซ้ายหรือเมมขวา
พี่มิมมิมมิม
ได้หมดอ่ะอันนี้ก็ damage อันนี้ก็ ฟาร์มสบายได้ทั้งคู่
มิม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  ได้ดวงพี่จะฟาร์มสบายบอกเลย
แทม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 ปิ๊ด
มิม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  โอ้มันไม่ทันมันช้า มันช้า
เนี่ยน่ะมันขึ้นแล้วได้แล้วได้ซามูไร
ไหนอะ
ว้า เรียบร้อยแก๊งซามู
โอ้
แต่
น้องจะให้ดวงพี่แต่พี่บอกว่าตัวอะไรก็ได้
อืมพี่บอกอะไรก็ได้
เรียบร้อย
เพิ่งไปไหนเด้อ
อ่าอ่าอ่ามามามาเปิดอีกเปิดอีกที่เหลือน่ะรอดูชื่อประกาศหน้าโลกอยู่
มาดูกัน
ไม่ครับอันนั้นไม่เด้งอ่ะ ถ้า status เด้งมันได้อีกตัวหนึ่งครับ
เนี่ยสีทองนี่ไง
ขนมปังอร่อยเนาะ
<laughs> ขนมปังอร่อยเนาะ
อืม
พี่ไปซื้อขนมปังอีกรอบปะล่ะพี่ เผื่อพี่จะได้อีกตัว
อืมอร่อยขนมปังแบบก็
ตะปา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 เต็มเลย
มีผีมาเกาะหัวแล้วทีนี้
พี่ชอบผีเกาะหัวเหรอ
ครับ อืม
อืม อาโอ๊คไปไหนอะ
แป๊บนึงครับ
หัว นั้นหนุนไป500,000
อ๋อมีอีกอันนึงมีอันนึงก็มีอีกอันนึง ไป
ไม่ถึง
แอบ
ว้า ลวงเข้ามาแล้วอ่ะ <laughs> ไข่กระทะ
ดีกว่าไหนๆก็ได้บัตรฟรีมาแล้ว เปิด ไปเลยสัตว์เลี้ยง
เออ
ประกาศชื่อมา ไป ไป ไปไปทำอย่างอื่นเลยนะไม่มีอะไรหรอก
ไปไหน ไปไหน
เหี้ย อืม อยากได้ชุด
ระเบิดมา
โจะ โจะ โจะโจะโจะ โจะโจะโจะ ปับ
ระยะ11เลยเหรอ
อืม
เอาเรื่อง ไปไม่ได้หรอกสู่คนจนอ่ะ หมดแล้วเหรอ
นั่นแหละ
ไวจัด
6 จิก
มันต้องวิ่งไปวนไปวิ่งวนก่อนเปล่า
วาด
คนจน
สู่คนจนใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาด้วย
<chuckles> เอาด้วย
อืม
สู่คนจน ทำไม่ได้อ่ะขี้เกียจถอด
<chuckles>
ไป ใบแรก สีทองสีทองสี
อะไรสีทอง พี่เงียบสิใจคอไม่ดีพี่
ใบแรกใบสองใบสองสีทองสีทองสีทอง
เงียบใจคอไม่ดีสิ
สี
เงียบ ใจคอไม่ดีนะ
เปลี่ยนทำเลก่อน <laughs> เปลี่ยนทำเล
ดาววันหนึ่งดาว
ไปเปิดที่เห็ดกันเผื่ออะไรจะดีขึ้น เผื่อมันจะเห็ด
อืม เออมันจะเห็ด
ใช่ มา
ไปพร้อม หมดทุกอย่างแล้ววันนี้ วิว78 เลยถึงลงดันสัตว์เลี้ยงได้
มาเลย ปั๊บจัด คลิกปุ๊บ วาด
นิวไฮมรายสัปดาห์ก็รอรับตอนวิว80นะ ยังไงอาทิตย์นี้ก็ต้อง80อยู่แล้ว
ใช่ ไป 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 ไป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 พักผ่อนได้
ไปพักผ่อนได้ พักไวแท้
ได้กล่องนมอีกแล้ว
นี่หิวนมใช่ไหม
ใช่
เหรอ